สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้ก็ขอแนะนำ ห้า สิ่งที่ผมคิดว่าถ้าเกิดปรับแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้คุณแต่งตัวดีขึ้นได้ง่ายๆ และไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะ บอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้เป็นกูรูด้านแฟชั่นด้านการแต่งตัวแล้วกันเนอะแต่ว่า ห้า ข้อเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดจากการที่ผมลองปรับด้วยตัวเองแล้วค่อยๆ เปลี่ยนจากคนที่แต่งตัวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เป็นคนที่แต่งตัวแล้ว well dressed มากขึ้นนะครับผมแนะนำให้ลองไปใช้ดูจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้เพราะผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการแต่งตัวมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง และความเป็นปัจเจกบุคคลสูงเนาะมาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยแล้วกันครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใส่เสื้อเชิ้ตแบบ Oxford Button Down หมายถึงว่าปกมีกระดุมเนาะตัวผมเองแนะนำให้เพื่อนๆกัดกระดุมทุกครั้งก่อนออกจากบ้านครับ คือมันเป็นเรื่องง่ายๆ และแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีเสื้อเชิ้ตแบบ Oxford Button Down อยู่ที่บ้านแน่นอน เพราะว่าเป็นเสื้อเชิ้ตที่คนไทยชอบใส่กันมาก อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมจากประเทศอเมริกันนะครับผม ถามว่าการไม่กัดกระดุมที่ปกเนี่ยมันเสียหายขนาดนั้นไหมผมว่าไม่ แต่ว่าเมื่อมันมีครับผมก็อยากแนะนำให้คุณกัดคือมันควรจะทำหน้าที่ของมันด้วยการที่ยึดให้ปกเนี่ยอยู่สวยๆและอยู่กับที่แบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นข้อแรกเลยที่เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆ ก่อนจะออกจากบ้านนะครับ ด้วยการแบบเช็คตัวเองหน้ากระจกนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยวันนี้เราใส่เสื้อเชิ้ต Oxford Button Down หรือเปล่า และถ้าเกิดเป็น Oxford Button Down เนี่ยเรากัดกระดุมปกแล้วหรือยังนะครับผมสองครับง่ายๆเหมือนกัน ข้อนี้คือการเลือกความสูงของเอวกางเกงให้เหมาะสมกับร่างกายของเรานะคือต้องกล่าวอย่างนี้ก่อนว่าเพื่อนๆทุกคนหรือตัวผมเองนะครับก็จะมีความสูงและสรีระร่างกายเนี่ยไม่เหมือนกันเลย บางคนก็จะมีช่วงตัวที่สั้น บางคนก็ช่วงตัวยาว บางคนช่วงขาสั้น บางคนช่วงขายาว ตัวผมเองอยากให้เพื่อนๆลองสังเกตสรีระและสัดส่วนร่างกายของตัวเองดูนะครับ อยากให้ตัวเอวกางเกงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่หารครึ่งพอดีระหว่างตัวและขานะครับ เพราะว่ามันช่วยทำให้ proportion หรือสัดส่วนของร่างกายเนี่ยเหมาะสมมากขึ้น บ่อยครั้งครับที่เราเห็นร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็ร้านขายแบบกางเกง ready to wear เนี่ยค่อนข้างทำเอวต่ำช่วงตัวคุณจะดูยาวขึ้น และช่วงขาคุณเมื่อดูสัดส่วนโดยรวมมันจะดูสั้นลงนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับที่เพื่อนๆสามารถทำได้ด้วยการลองผิดลองถูกกับกางเกงสักหน่อยนะครับอาจจะลองกลับไปดูกางเกงตัวเองว่าเอวต่ำไปไหมเอวสูงหรือเปล่าเอวอยู่ตรงกลางหรือเปล่าหรือเอวพอเหมาะพอดีกับสรีระร่างกายของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดเหมาะสมจริงๆ ก็ให้กางเกงเนี่ยยาวขึ้นมาแตะช่วงสะดือได้หรือใต้สะดือนิดหน่อยเนี่ยผมว่ากำลังดี ลองดูครับเผื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ใส่กางเกงแล้วดูสวยขึ้น การใส่กางเกงที่เหมาะสมพอดิบพอดีเนี่ยแล้วก็หารครึ่งระหว่างช่วงตัวกับช่วงขาเนี่ยมันทำให้เพื่อนๆดูขายาวขึ้นแน่นอน ข้อ สาม ครับ อันนี้ simple ที่สุดแล้ว แล้วผมคิดว่าเพื่อนๆ สามารถทำได้ทันที ตั้งแต่วันนี้เลย ก็คือลองไปตัดความยาวของขากางเกงให้พอดีพอดีกับสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วกันเนอะถ้าพูดถึงความยาวของกางเกงนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม แบบหลักๆนะครับ หนึ่ง ก็คือ no break สอง คือ half break อย่างสุดท้ายคือ full break นะครับ ซึ่งถามว่ามันเป็นกฎเกณฑ์ไหมที่เพื่อนๆจะต้องทำตามนะครับ ผมคิดว่าไม่ จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆชอบแนวไหนก็สามารถตัดขากางเกงแนวนั้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น full break half break หรือ no break แต่ว่าที่ผมเองอยากแนะนำเพื่อนๆเลยก็คือ อยากให้เพื่อนๆไปตัดให้พอดีครับ คือไม่กองไม่มีตัวผ้าที่หลงเหลืออยู่เยอะๆกองอยู่ตรงข้อเท้าเรานะครับ เพราะว่ายิ่งมันกองเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งรู้สึกเหมือนเป็นร็อกแมนขึ้นมาเท่านั้นครับหมายถึงว่ามันกองอยู่ตรงช่วงข้อเท้าเนอะแล้วพอมันกองช่วงข้อเท้าเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้คุณดูขาสั้นลงไปด้วยครับ ข้อ สี่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะหลงลืมกันไปนะครับ นั่นก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองกลับไปดูตู้เสื้อผ้าแล้วเลือกเสื้อผ้าที่ใส่แล้วพอดีตัว เมื่อคุณใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างพอดีตัวเนี่ยมันจะไม่รู้สึกโคร่งเกินไป มันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกดูใหญ่ตัวใหญ่อ้วนหรือรู้สึกตัวหนากว่าปกติ โดยปกติแล้วเนี่ยเราควรใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างพอดีตัว เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยแต่งตัวแล้วดูเหมาะสมเนาะเสื้อผ้ามันดูเหมาะกับรูปร่างและลักษณะสัดส่วนของร่างกายเรานะครับลองไปเช็คดูก็ได้ครับว่าถ้าเกิดคุณมีเสื้อเชิ้ตที่ไซส์ไม่เหมาะกับตัวเองแล้วเนี่ยผมคิดว่าลองเปลี่ยนแล้วลองเลือกซื้อเสื้อเชิ้ตที่ไซส์พอดีเรามากขึ้นเนาะหรือไปลองซื้อเสื้อเชิ้ตที่ตัด slim fit มากขึ้น ตัดแล้วพอดีมากขึ้น ข้อ ห้า ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องลงทุนกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าคุณเลือกที่จะซื้อเสื้อผ้าที่คุณภาพมากกว่าปริมาณ หมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณเลือกลงทุนกับเสื้อผ้าที่ราคาแพงมากขึ้นคำว่าราคาแพงมากขึ้นเนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้อย่างหนึ่งว่าด้วยราคาที่สูงเนี่ยมันก็หมายความว่า garment ที่คุณจะได้รับเนี่ยมันคือ garment ที่คุณภาพสูงเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการตัดเย็บ pattern และอื่นๆใดนะครับ ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเจอ garment คุณภาพสูงมากๆในราคาที่ต่ำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเลือกซื้อของที่คุณภาพสูง ราคาที่สูงหน่อยเนี่ยมันจะช่วยทำให้ของชิ้นนั้นๆอยู่กับคุณได้นานขึ้น แล้วคุณก็จะเลือกซื้ออย่างชาญฉลาดมากขึ้น อย่างเช่นกางเกงยีนเราก็แนะนำให้คุณซื้อกางเกงยีนที่คุณภาพสูงและราคาแพงไปเลย เพราะว่าเมื่อคุณมาดูถึง cost efficiency แล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่ากางเกงยีนเนี่ยคุณสามารถใส่มันได้ประมาณ ห้า ปี ห้า ปีเนี่ยเมื่อคุณคิด cost ต่อปีแล้วเนี่ยในราคา ห้าพัน บาทหรือ หกพัน บาทเนี่ยคุณเสียเงินกับกางเกงตัวนี้เพียงแค่ประมาณพันกว่าบาทต่อปีเท่านั้นเอง ซึ่ง ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ คือความถูกความแพงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ที่คุณหาได้นะช่วงนั้นนะครับ อันนี้อาจจะเป็นความสนุกในการช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณได้ลองก้าวเข้าไปอยู่ในเสื้อผ้าที่ราคาแพงและคุณภาพสูง ผมเชื่อว่าคุณจะซื้อเสื้อผ้าน้อยลง นี่คือ ห้า ข้อครับหลักๆ ที่ผมตัวผมเองอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองปรับเปลี่ยนกันนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยจากทั้งหมดทั้งมวลทั้ง ห้า ข้อที่ผมพูดมาเนี่ยนั่นก็คือ คุณควรจะมั่นใจในตัวเองครับ หมายความว่าไม่ว่าคุณจะแต่งตัวแบบไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวแบบผม แบบวันสบายๆ เช่นเสื้อยืด กางเกง ขาสั้น รองเท้าผ้าใบ หรือรองเท้าแตะใดๆก็ตามนะครับ เราอยากให้คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจ มั่นใจกับภาพรวมที่มันกำลังจะออกมา มองภาพรวมไว้เป็นหลักครับ แล้วมั่นใจกับสิ่งที่คุณเลือก ขอให้เชื่อว่าแค่เสื้อผ้าที่คุณเลือกออกจากตู้เสื้อผ้านะครับ คุณคิดว่ามันเหมาะสมกับตัวคุณแล้วคุณใส่แล้วมั่นใจ นั่นก็เท่ากับว่าคุณได้แต่งตัวดีขึ้นจากเมื่อวานแล้วครับ นี่คือห้าบวกหนึ่งแล้วกันกับข้อแนะนำจากผมเองนะครับ คิดว่าน่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ